เร็ว
โอ้โห ตอนนี้เราเดินมาถึงใครก็ไม่รู้ เอ้ย ตัวแม่งเท่ไหว อยากได้อะ ทำไงอะ ส่องกล้องดูดิ
มันยิงได้ปะวะ ยิงไม่ได้ไอ้สัส
โห แม่งแต่งชุดขาวเท่เลย
เฮ้ยติดตั้งแล้วเว้ย
ติดตั้งเร็วมาเล่นด้วยกัน
ขึ้น install แล้วเว้ย
นั่นไงรอยเท้า
อ๋อไอ้กี้มันใช้อันนี้เว้ยไอ้ที่มันเป็นโทรศัพท์ตอนแรกอะ
ก็เนี่ยก็ใช้อยู่ มันรู้มันทำอะไรได้กู
เรียกอะไรวะ ไอ้กิม
ไม่รู้อ่ะ เอ้ยแต่เพอใช้แล้วมันเห็นรอยตีนหมี
ไอ้กิมเรียกอะไรนะ
บานเลยอ่ะ
ไอ้กิมเรียก
แล้วกูจะเลือกจุดเกิดได้ไหมว่ากูจะไปเกิดตรงมึงพอดีอ่ะ
เอ้ยกูเห็นตีนหมีบานเลยวงเดินตามมาเดินตามมาเลย
ไอ้กิมกูจะเลือกจุดเกิดมาเดินไปตรงมึงมันได้ปะ
ไม่รู้อ่ะรีบๆมาแป๊บนึง อยู่ในช่วงการไล่ล่าหมี เนี่ย ตีนหมีชัดๆอะตีนเนี้ย
แบงค์ไล่หมีอยู่ ไอ้กูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
เห็นอะไร
เห็นหมี
ไหนหมี
อีเหม็นนั่นดิ
นี่ไงหมีไอ้เหี้ยมึงจะเดินไปไหน
ไหนหมี
มันหลับอยู่มันหลับอยู่
กูยังไม่เห็นเลย สัตว์เอ้
ไอ้เหี้ยหลุดไอ้สัตว์เอ้ย
ย